มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้มาที่ร้านเจ๊เพน ร้าน ลาบร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมครับ ลาบร้อยเอ็ดมานี่มาหอดร้อยเอ็ดแล้วครับเด้อ อยู่ตรงข้ามร้านลุงมอเตอร์ เลยสี่แยกคลองน้ำไหลเข้ามาทางอำเภอนี่ครับเลยเข้ามาประมาณ200 เมตรครับ นี่มาดูในร้านครับท่านผู้ชม ร้านสะอาดสะอ้านเป็นร้านติดแอร์ครับ ก็มาเจอกับแม่ค้าคนสวยเหมือนเดิม มื่อนี้สร้างลาบเป็ด
สร้างลาบเป็ด
เมนูลาบเป็ดมื้อเนี่ย เจอครับน้ำทิพย์คนสวยคือเขา
ใช่ ลาบเป็ด นี่เมนูลาบเป็ด
อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอธิภัทร นนทภานะครับอันนี้เราอยู่ที่ร้านลาบร้อยเอ็ด
จ้า เนี่ยลาบเป็ดแซ่บๆนัวๆจ้า
เอาละครับมาอยู่ที่
จ้า
น้องเพนเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ทักทาย FC สักนิดนึงน้องเพน
จ้า สวัสดีค่ะ
โอเคครับเมื่อนี้
มาเลยค่ะลาบเป็ดจ้า
มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด
ค่ะ
นี่ครับ
มาแซ่บมานัวลาบเป็ดกันเด้อ
นี่ ใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่ชูรส
จ้า
ใส่หลายแสบหลาย
ใส่
ใส่หอมร่วม
<laughs> หอมเจียวใส่น้ำเด้อจ้า
อันนั้นไม่เหนื่อยอย่างนั้น
ฮะ
อยู่เขียง
ลูกเขียงอ่ะเนื้อหมูจ้า
อ๋อ
หมูย่าง
บักนาวบักนาวแท้เด้อครับเด้อบ่แม่นน้ำบักนาวนั่นเด้บักน้ำบักนาวแท้ๆเด้อนี่
นาวค่ะ บักนาวแต่แท้หอมบักนาวค่ะ
ใส่หอมร่วม บักนาวนี่เปรี้ยวทุกหน่วย
โอ้
คันบ่เปรี้ยวยินดีขึ้นเงินเลยเนี่ย
บ่เปรี้ยวไหม <laughs>
วันนี้ก็พา FC มาดู ลาบ
จ้าลาบเป็ดค่ะแซ่บๆนัวๆค่ะ
เป็ด มื้อนี้สร้างลาบเป็ดครับมื้อนี้
ค่ะ
ก็ถ้าหิวก็แวะมาครับร้านลาบร้อยเอ็ดกับน้องเพนเราเนี่ยแหละครับเป็นร้านลาบติดแอร์ครับ
นี่ครูเขาเอิญเรียกเสือ
ลาบเป็ดจ้า
ค่ะ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ลาบเป็ดแซ่บนัวค่ะ
ลาบเป็ดแซ่บๆข้าวเหนียวน้ำเด้อน้ำทิพย์
ข้าวเหนียวเรียบร้อยค่ะ
ถือโชว์ FC หน่อย
จ้า
นี
เสร็จแล้วค่ะ
่ โอเค
ฝากร้านด้วยนะคะร้านลาบร้อยเอ็ดคลองน้ำไหลค่ะ
นี่
ผ่านมาก็แวะมาชิมกันหน่อยนะคะอุดหนุนกันหน่อยค่ะแซ่บๆนัวๆอีสานแท้ค่ะร้อยเอ็ดแท้ๆค่ะ
นี่ โอเคครับคลิปนี้ ร้อยเอ็ดอาจสามารถครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ แท้ๆค่ะ ค่ะ
พอดีหิวครับครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับร้านลาบติดแอร์ครับผม
จ้าจ้าบ๊ายบายค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ